สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ยินดีนำเสนอ วิธีผูกห่วงคล้องจากเงื่อน Double Overhand คำว่า Double เนี่ยจะเป็นห่วง เราพันห่วง Overhand เนี่ยสองรอบ หลังจากนั้นก็ใช้ปลายเชือกวิ่งวิ่ง เพื่อล็อกปลายเชือกวิ่งนะครับกับ Double Overhand นั่นเอง เมื่อผูกออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย เห็นไหมครับ สามารถคล้องยึดกับอุปกรณ์หรือวัตถุสิ่งของได้อย่างมั่นคงปลอดภัย สำหรับวิธีทำพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ นะครับ เราจะเริ่มต้นจากนะทำเงื่อน Overhand นะครับ พันเชือกไปสองรอบ เพื่อทำ Double Overhand เห็นไหมครับ สองรอบ หลังจากนั้นใช้ปลายเชือกสอดเข้ามาที่ห่วงจากข้างหลังมาข้างหน้า จะได้ลักษณะนี้นะครับ ลำดับต่อไป ใช้ปลายเชือกวิ่งเนี่ยวิ่งไปข้างหลัง แล้วสอดเข้ามาที่ห่วง Overhand เหมือนเดิม เห็นไหมครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ และลำดับสุดท้ายเราจะล็อกปลายเชือกวิ่ง โดยวิ่งข้ามบนเส้นหลัก เนี่ยคือเส้นหลักตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นสอดกลับมายังห่วง Overhand Double Overhand ที่เราผูกเอาไว้ ได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นดึงจัดให้มันรัดตัวให้เข้าที่นั่นเอง เห็นไหมครับ ได้แล้ว หนึ่งวิธีผูกห่วงคล้องจากเงื่อน Double Overhand ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ห่วงนี้สำหรับคล้องยึดกับอุปกรณ์ หรือวัตถุสิ่งของได้อย่างมั่นคง ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ